อ่าสวัสดีครับนักศึกษาที่วันนี้ยังไม่ได้เข้าเรียนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนต่อจากครั้งที่แล้วเนาะในเรื่องนะครับ เลขฐานนะครับ ในรายวิชาวงจรดิจิตอลนะครับ ครั้งที่แล้วพูดถึงเลขฐานนะครับ การแปลงเลขฐานนะครับ จากเลขฐานสิบนะครับ แปลงเลขฐานสิบไปเป็นฐานสองนะครับ แปลงเลขฐานสิบนะครับ เป็นฐานสองแปลงฐานสิบนะครับ เลขฐานสิบนะสองหกเก้าเป็นฐานแปดแปลงฐานสิบเป็นฐานแปดนะครับ และแปลงฐานสิบนะครับ เป็นฐานสิบหกนะแปลงฐานสิบเป็นฐานสิบหกนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องใหม่เนาะการแปลงเลขฐานสองฐานแปดและฐานสิบหกเป็นฐานสิบนะครับอ่ะย้ำนะครับ การแปลงเลขฐานสองฐานแปดฐานสิบหกเป็นฐานสิบนะครับ การแปลงเลขอื่นๆนะครับ ให้เป็นฐานสิบทำได้โดยนำค่าประจำหลักของเลขฐานนะครับ ไปคูณตัวเลขฐานแต่ละตัวนะครับแต่ละหลักนะครับ แล้วนำค่าที่ได้มานะครับนำค่าที่ได้แต่ละหลักมาบวกกันนั่นเองอ่ะนะครับ วิธีทำอันดับแรกนะครับ มาดูตารางตรงนี้ก่อนนะครับ ตารางนี้นะครับ ขอให้นักศึกษาทุกคนนะครับจำให้ขึ้นใจนะครับ ถ้าคุณจำได้นะครับ คุณจะทำการแปลงเลขฐานอย่างง่ายมากเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเป็นหลักหน่วยก่อนนะครับ ชุดหลักหน่วยสองกำลังศูนย์ก็คือสองคูณกันศูนย์ครั้งนะครับสองกำลังศูนย์มีค่ากับหนึ่ง สองกำลังหนึ่งมีค่ากับสอง สองกำลังสองมีค่ากับสี่ สองกำลังสามคือสองคูณกันสามครั้งดูนะสองกำลังสามก็คือนำสองคูณสองและคูณอีกสองเห็นไหมสองกำลังสามก็คือสองคูณกันสามครั้งสองคูณสองเท่ากับสี่และนำสี่คูณสองเท่ากับแปดเห็นไหมเท่ากับแปดสองกำลังสี่คือสองคูณกันสี่ครั้งไงสองคูณสองกับสี่ สี่คูณสองเท่ากับแปดเอาแปดไปคูณอีกสองเท่ากับสิบหกเห็นไหมสิบหกเหมือนกันนะครับสองกำลังห้าก็เท่ากับสองคูณกันห้าครั้งสองกำลังหกก็สองคูณกันหกครั้งนั่นเองอ่ะมาดูฝั่งทศนิยมมันบ้างนะครับทศนิยมสองกำลังลดหนึ่งนะครับ ก็คือ นะครับ ศูนย์จุดห้า นะคือคำตอบ นะครับ สองลบหนึ่งก็คือสองเนี่ยกำลังลบหนึ่งอ่ะนะครับ ส่วนหนึ่ง นะครับ มันติดลบอยู่ เราทำรูปติดลบ ให้อยู่ในรูปบวกนะครับ
ไม่กินตาม
จะกลายเป็นหนึ่งส่วน สอง กำลัง หนึ่ง นะครับอันนี้จับย้ายนะครับ หาขอละมอคอลมอหอละมอนะครับนะนะครับที่เคยเรียนตอนสมัยประถม นะครับ จากสองกำลังลบหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับ หรือสองกำลังลบหนึ่งอะไรครับนะครับค่าเดียวกัน แต่คือใส่หนึ่งเข้าไปด้วยคือให้รู้ว่าข้างท้ายเนี่ยเป็นหนึ่งนะครับ นะครับ พอแปลงค่าปุ๊บนะครับจากสองลบหนึ่งส่วนหนึ่ง ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองกำลังหนึ่งนะครับหรือก็คือหนึ่งส่วนสอง
ก็
หนึ่งส่วนสองก็คืออะไรครับ
นี่มันง่าย
นี่ไงศูนย์จุดห้า
เขาบอกไปก็จุด
ถูกต้องไหม สองลบสองเหมือนกัน
เลย
ก็คือหนึ่งส่วนสอง
ก็ไม่เป็น
กำลัง สองนั่นเองนะครับซึ่งแปลงจากสอง
มา เรื่องไปแล้วเดี๋ยว
กำลังลบสอง ส่วนหนึ่งนะแปลงกลับมาหาคอรมอกลับมานะครับก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสอง นะครับสองกำลังสองกับสี่ กลายเป็น หนึ่งส่วนสี่นะครับก็กลายเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับที่มา โอเคเนาะอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการ คิดเลขบ้างนะครับดูเลขฐาน ลบก่อน อ่ะครับเริ่มเลยนะ โจทย์บอกว่าจงแปลงเลขฐานหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งฐานสองเห็นไหมครับห้อยสอง แสดงว่า เขาให้แปลงจากฐานสองให้เป็นฐานสิบ นะครับอันดับแรกที่ต้องทำคือหนึ่งเลย โจทย์มีหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ ให้ทำการแยกตัวประกอบ ตัวประกอบนี้มีอะไรบ้างคือมีหนึ่ง มีศูนย์มีหนึ่งมีหนึ่ง เห็นไหมครับหนึ่งตัวนี้ คือตัวนี้ ศูนย์ตรงนี้ คือตรงนี้ หนึ่งตัวนี้ นะครับอยู่ตรงนี้ หนึ่งตรงนี้ อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ที่ตัวประกอบเป็นสี่วงเล็บนะครับจากนั้นเขาบอกว่ามันเป็นฐานสองใช่ไหม แล้วก็เอาสองมาคูณ ในวงเล็บทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ สองคูณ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 สองทั้งหมดสี่ตัว จากนั้นนะครับ อันที่อยู่ทางขวามือสุดนะครับให้เป็นกำลังศูนย์เพราะเป็นหลักหน่วย เนี่ยนะเป็นหลักหน่วย นะครับ ให้เป็นกำลังศูนย์เนี่ยหลักหน่วย อันดับแรกเลย นะครับ ก็กลายเป็น สองกำลังศูนย์นะครับอันดับแรกต่อมาเราจะขวานะครับไปทางซ้ายมือนะเราจะขวาไปฝั่งซ้ายมือ สองกำลังศูนย์ สองกำลังหนึ่งเห็นไหมสองกำลังสอง สองกำลังสาม นะครับเพราะตัวประกอบมีแค่สี่นะครับที่สี่ตัวก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับทีนี้คุณก็เอาค่าที่ได้มาในวงเล็บเนี่ยมาคูณกัน นะครับ สองกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเห็นไหมสองกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเอาหนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับ หนึ่ง ถูกต้องนะครับ ต่อมาสองกำลังหนึ่ง สองกำลังหนึ่ง เท่าไหร่อ่ะลบไปก่อน เส้นอยู่ สองกำลังหนึ่งเท่ากับสองอ่าเห็นไหมเท่ากับสองเอาสองคูณหนึ่งเท่ากับ สอง อ่าโอเคตรงนะครับ สองกำลังสอง เท่ากับสี่ เอาสี่คูณศูนย์ก็เท่ากับศูนย์ นะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับถ้าคูณศูนย์นะครับเท่ากับศูนย์ทุกตัวนะครับ สองกำลังสาม เท่ากับแปดนะครับส่วนใหญ่เด็กๆก็จะหลงนะครับว่าสองกำลังสามเท่ากับหกนะจริงๆไม่ใช่หกนะครับมันคือแปด นะครับ ถ้าหกก็คือคุณสูตรทับสูตรคูณนะครับสอง สาม หกอย่างเงี้ยมันผิดนะครับจริงๆคือสองคูณสองคูณสอง สอง สองเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด นะครับ เป็นแปด แปดคูณหนึ่งเท่ากับแปดตรงจากนั้นก็มาบวกกันทุกตัวนะครับ แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด นะครับ คำตอบนะครับก็คือ หนึ่ง หนึ่งนะครับฐาน สอง เป็นไงไม่ยากใช่ไหมบิล โอเคเนาะเดี๋ยวดูตัวต่อไปดีกว่านะครับ โจทย์เดิมเลย เพียงแต่โจทย์นี้มันจะมีทศนิยมให้นั่นเอง ทศนิยมให้ อ่ะมาดูนะครับ จงแปลงเลขฐานนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับฐานสองนะครับให้เป็นฐานสิบเหมือนเดิม สังเกตว่าโจทย์นี้นะครับ เราต้องแยกตัวประกอบนะครับทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถูกต้องไหม ก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เห็นไหมหนึ่ง ศูนย์ จากนั้น นะครับ จุดก่อนนะจะไม่ต้องงงตรงนี้คือจุดนะครับ ก็กลายเป็นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์เห็นไหมหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะ จำนวนเต็มหลักหน่วยนะครับให้สองลังศูนย์ ตัวนี้นะสองลังศูนย์ สองกำลังหนึ่ง สองกำลังสอง สองกำลังสาม ทางนี้บ้างนะครับ สองกำลังลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ เห็นไหม ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ อ่ะ มาแทนค่ากันนะครับ สองกำลังสาม เท่ากับแปด แปดคูณหนึ่งเท่ากับ แปด สองกำลังสองเท่ากับสี่ เอาสี่คูณหนึ่งเท่ากับ
โอ้เกือบตายแล้ว
สี่ สองกำลังหนึ่งเท่ากับสอง สองคูณหนึ่งเท่ากับ สองนะครับ ต่อมาสองกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง นะฮะ สองกำลังศูนย์เนี่ยเท่ากับหนึ่ง เอาสอง นะครับสองศูนย์เท่ากับหนึ่ง เอาหนึ่งเนี่ยนี่คือได้หนึ่งนะเนี่ยได้หนึ่ง เอาหนึ่งคูณศูนย์ เท่ากับศูนย์นะครับ จำนวนเต็มคูณศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับ ฝั่งนี้ สองลบหนึ่งนะครับเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยเห็นไหม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า คูณ คูณอะไร คูณหนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ต่อไป สองลัง ลบสองนะครับเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เห็นไหม ศูนย์จุดสองห้า คูณ หนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เลขสองตัวนะครับสองสองตัวนี้มันคูณศูนย์หมดเลย นะครับ สองลังสาม คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ สองลังลบสี่คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ นะครับจริงๆแล้วสองลังลบสามเนี่ยนะครับมันจะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า สองลังลบสี่จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หกสองห้า นะครับแต่ว่าสองตัวเนี้ยเนี่ย เราเอามาคูณศูนย์เนี่ยมันเลยได้ศูนย์ นะครับ จากนั้นเอามาคูณกัน นะครับแบ่งก่อนเนาะนี่เป็นจุดเนาะ แปดคูณสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ โอเคไหม ทศนิยมมั่งนี่ทศนิยมเนาะ ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดสองห้า กลายเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไง ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวก สิบสี่ ก็กลายเป็น สิบสี่จุดเจ็ดห้า คำตอบนะครับจากเลขนี้นะครับแปลงเลขฐาน สิบ ก็กลายเป็น สิบสี่จุดเจ็ดห้า ในเลขฐาน ฐานอะไร ฐานสิบนะครับเขาต้องการฐานสิบ เป็นไงไม่ยากใช่ไหมครับ อ่านะครับ เขาบอกว่าการเปลี่ยนเลขฐานสองเป็นฐานสิบที่กล่าวมาแล้วนะครับ เป็นวิธีการที่ทำตามลำดับขั้นตอน หากต้องการวิธี วิธีลัด ก็สามารถทำได้ดังนี้นะหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นการสอนการทำวิธีลัดเนาะ หนึ่งนะครับ เขียนเลขฐานสองเรียงจากซ้ายไปขวา สอง เขียนค่าประจำหลักของเลขฐานเรียงจากขวาไปซ้าย จากค่าน้อยไปหามาก เฉพาะค่าที่เป็นหนึ่งและสามรวมค่าประจำหลักทั้งหมดเข้าด้วยกัน อ่ะตัวอย่างนะครับก็ทำยังไง เช่นโจทย์ให้มา โจทย์แปลงเนี่ยนะเลขหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งฐานสองให้เป็นฐานสิบ เห็นไหมครับเขาทำยังไง เลขฐานสองเขาทำการครับที่ตัวประกอบเหมือนกัน หนึ่ง หนึ่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งเห็นไหมที่ตัวประกอบ ทีนี้ อะไรที่มัน นะครับ ที่มันเป็นศูนย์ ก็ไม่ต้องคิดค่า ตัดทิ้งไป ตัดทิ้งไป นะครับ ที่เหลือนะครับ เห็นไหมครับว่าไอ้หนึ่งนะครับ ไอ้หนึ่งได้หนึ่งมาเพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า หนึ่งเป็นหนึ่ง นะครับเพราะสองกำลังศูนย์เนี่ยเท่ากับหนึ่ง อันดับแรกเนี่ยนะครับหลักตรงนี้ตัวแรกเนี่ยมันเป็นหนึ่ง มันคือสอง กำลังศูนย์เนี่ยเท่ากับหนึ่ง อันนี้เป็นสองกำลังหนึ่ง ก็เป็นสอง อันนี้เป็นสองกำลังสี่ เป็นสิบหก สองกำลังห้าตรงนี้นะครับสองกำลังห้าเป็นสามสิบสอง แล้วก็มารวมกันสิบหกคูณสิบหกบวกสามสิบสอง ก็เป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกสอง เป็นห้าสิบ ห้าสิบบวกหนึ่งเป็นห้าสิบเอ็ดเห็นไหมตรงนะครับ ก็เลขฐาน สิบนั่นเอง นะครับ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งสิ ตัวอย่าง ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง จงแปลงเลขนะครับฐาน หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับฐานสองเป็นฐานสิบ ก็ทำไม่ยากนะครับ ที่ตัวประกอบเลย หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ถ้าใช้ง่ายๆนะครับจะไม่งงเลยวิธีที่ง่ายสุดอ่ะมาดูนะครูจะสอน อันดับแรกนะครับ คุณทำการคูณทุกตัวนะครับคูณสองให้หมด นะครับ คูณเฉพาะที่เป็น เลขหนึ่งนะ อันดับแรกนะครับคุณต้องตั้งต้นที่หนึ่งก่อน ตั้งต้นที่หนึ่งนะครับนี่คือหนึ่งตั้งต้นนะครับหนึ่ง สอง สี่ อะไรแรกกลับมาใหม่นะ อะไรคือเลขหนึ่งนะครับตั้งต้นที่เลขหนึ่งก่อน หนึ่ง สอง สองคูณสองได้สี่ สี่คูณสอง ได้แปดคูณสองเรื่อยๆนะ แปดคูณสองเป็นสิบหกสิบหกคูณสองเป็นสามสิบสอง สามสิบสองคูณสองเป็นหกสิบสี่ โอเคไหม ง่ายครับจากนั้นที่เป็นศูนย์ ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง แล้วก็มารวมกันสาม สอง หกสิบสี่รวมกัน เป็นเก้าสิบหก เก้าสิบหก บวกอีก สิบหก นะครับ กลายเป็นร้อย ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสองบวกสี่ เป็นร้อยสิบหกบวกอีกหนึ่ง ร้อยสิบเจ็ด นะครับโอเคไหม ง่ายๆ โอเคเนาะ อ่ะต่อมานะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง จงแป้งนะครับ หกสามเจ็ดห้าอ้าวโจทย์ข้อนี้นะครับ จะเปลี่ยนจากการแปลงเลขฐานสองนะเห็นไหมนี่เป็นฐานสองแต่โจทย์นี้นะครับเป็นฐานแปด ให้เป็นฐานสิบนะครับ แปลงจากฐานแปดเป็นฐานสิบ วิธีทำเหมือนเดิมครับอันดับแรกเลย เลขสี่หลักแยกตัวก่อนเป็นสี่ตัวก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่มีอะไรบ้างมีหก มีสามมีเจ็ด มีห้า มันเป็นเลขฐานแปดถูกต้องไหมคุณก็แปดมาคูณซะ แปดมาคูณก็คือคูณแปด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  จากนั้น ที่อยู่ขวามือสุดนะครับให้ใส่กำลังศูนย์ กำลังหนึ่งกำลังสองกำลังสาม นะขวามือสุดให้ใส่กำลังศูนย์ กำลังหนึ่ง กำลังสอง และก็กำลังสาม ทีนั้นคุณก็เอามาทำการ คูณกันในวงเล็บนะครับ ยกกำลังก่อนนะยกกำลังก่อน แปดกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเนี่ย แปดกำลังศูนย์เนี่ย มีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งนะเอาหนึ่งมาคูณกับห้า เนี่ย เอาหนึ่งคูณกับห้า คูณปุ๊บได้ห้าเห็นไหมไม่ยากเลย แปดกำลังหนึ่งก็คือแปดคูณกันหนึ่งครั้งก็คือมีแปดตัวเดียวเนี่ยแปดกำลังหนึ่งก็คือแปดตัวเดียว ถ้าแปดกำลังสองคือแปดคูณกันสองครั้ง นะครับคูณกันสองครั้ง แปดกำลังหนึ่งคือก็แปดเอาแปดคูณเจ็ดเท่ากับห้าสิบหก ตรง แปดกำลังสองนะครับ แปดคูณแปด แปด แปดเป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่คูณสามกลายเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ต่อไปแปดกำลังสามคือ เอาแปดคูณแปดคูณแปดนะแปดกำลังสามนะคือแปดคูณแปด คูณแปด แปด แปดเป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่นะครับเนี่ยหกสิบสี่ คูณอีกแปด หกสิบสี่ คูณแปดเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสองเอ้ยห้าหนึ่งสองพูดผิดนะครับ เป็นห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองคูณอะไรครับคูณอะไรเนี่ยเนี่ย คูณหก นะครับคูณหกนะครับ แปดกำลังสามเท่ากับห้าสิบสองคูณหก ก็กลายเป็นสามพันเจ็ดสิบสอง แล้วก็มาบวกกันนะว่าสี่ตัวบวกกันก็จะเป็นสามร้อยเอ้ยสามพันสามร้อยสามสิบสาม สามพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับหรือสามสามสองห้า ในหมู่เลขฐาน สิบนั่นเอง ครับ ไม่ยากเนาะ ไอ้พูดสวยๆงงหน่อยนึง นะครับ อ่ะอีกสักตัวหนึ่ง ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสาม จงแปลงนะครับเลขฐาน เจ็ดสองศูนย์จุดหกสามเจ็ด ฐานแปด ยังเป็นฐานแปดเหมือนเดิมนะครับ ให้เป็นฐานสิบ ทำยังไง อันดับแรกที่ตัวประกอบเกิน นะครับที่ตัวประกอบก่อนนะครับมีกี่ตัวตัวประกอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็มีเจ็ด สอง ศูนย์ หก สาม เจ็ด นะครับหกตัว ฐานแปดคูณแปดอ่ะคูณแปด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 นะครับ สามตัวแรกเป็นวันเต็มนะครับหนึ่ง สอง สาม ตัดเลยนะครับนี่เป็นจุดนิยม เดินเป็นหลงนะครับ จากนั้นแปดกำลังศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ แปดกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับแปดกำลังศูนย์เนี่ยเนี่ยเนี่ยเท่ากับหนึ่ง นะครับเอาหนึ่งคูณศูนย์ก็เท่ากับศูนย์ ถูกต้องไหมแปดกำลังหนึ่งเท่ากับแปดนะครับแปดคูณสองกับสิบหก แปดกำลังสองกับเท่าไหร่หกสิบสี่ หกสิบสี่คูณเจ็ดเท่ากับสี่สี่แปด นะเนี่ยแปดกำลังสองครับหกสิบสี่ก็คือแปดคูณแปด เนี่ยแปดคูณแปด เท่ากับหกสิบสี่ หกสิบสี่มาคูณ มาคูณเจ็ดเนี่ยเท่ากับสี่สี่แปด อ่ะได้เสร็จแล้วสำหรับเลขจำนวนเต็ม ทศนิยมมั่งนะครับทศนิยมคิดยังไง แปดกำลัง ลบ หนึ่ง นะครับแปดลบหนึ่งนะครับเท่ากับ หนึ่งส่วน แปดกำลังหนึ่งนั่นเอง หนึ่งส่วนแปดกำลังหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ดูสิหนึ่งส่วนแปด ตรงนี้เห็นไหมหนึ่งส่วนแปดคือตรงนี้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ตัวนี้นะเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เอามาคูณกับอีกหก นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า คูณหก จึงเท่ากับ ศูนย์จุด เจ็ดห้า นะครับ ลองกดที่เลขดูนะครับ เนี่ย ต่อมา สองกำลัง ไม่ใช่สองดิแปดกำลังลบสอง หรือกับหนึ่งส่วนแปดกำลัง ลบสองกลายเป็นกำลังลบสอง หรือกับหนึ่งส่วน หกสิบสี่นั่นเอง นะครับ ได้เลขมา เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วเอาไปคูณ สาม เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ หกแปดเจ็ดห้า ครับอีกตัวหนึ่ง แปดกำลังสามก็คือหนึ่งส่วน แปดกำลังสาม หรือเท่ากับหนึ่งส่วน ห้าร้อย สิบสอง นะครับ ได้เลขนี้มาปุ๊บคุณเอาไปคูณกับ เจ็ดเนี่ยเนี่ยได้เลขนี้มาปุ๊บไปคูณกับเจ็ด ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามหกเจ็ดหนึ่งแปด มา เอาเลขทุกตัวมารวมกันนะครับเอารวมกัน เสร็จปุ๊บจะได้ไปเป็น สี่ หก สี่จุดแปดหนึ่งศูนย์ห้าสี่หกแปด นะครับ เป็นเลขฐาน สิบนั่นเองนะไว้หาฐานสิบ อ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นการเลขแปลงเลขฐานนะครับจากฐานสิบหก ฐานสิบหกเป็นฐานพิเศษหน่อยคือมันจะมีเลข นะครับ ที่เหมือนคนอื่นเขาก็คือจะมีตัวสระ มีตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษเข้ามาก็คือ A B C D E F นะครับในนี้เป็นตัว F นะทั้งหมดสองตัว อ่ะ จงแปลงเลขฐาน หนึ่ง เอฟ เอฟ นะครับฐานสิบหก ให้เป็นฐานสิบนะครับ หนึ่ง เอฟ เอฟ นะครับให้เป็นฐานสิบ อันดับหนึ่งเลยคือหนึ่งเหมือนเดิมเลยครับคุณทำการแยกตัวประกอบก่อน มีอะไรบ้าง ก็มีหนึ่ง มี F มี F ไหมมีหนึ่งมี F มี F F คืออะไร F คือสิบห้า อย่างที่เคยบอกไปนะครับก็คือเนี่ยเนี่ย ศูนย์ถึงเก้า A B C D E E นะครับแล้วก็ F นะครับ เก้าก็เป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า F คือสิบห้าเห็นไหมครับ F คือสิบห้า F คือสิบห้าเองนะครับแต่เราไม่ใช่ตัวสิบห้า นะครับเพราะว่าสิบห้าเลขสองหลัก เวลาคิดมันจะหลงมันจะ เรียกว่ามันจะจดจำยากในการคิดเลขนะครับ ก็เลยแทนตัวเลขเนี่ยเป็นตัวอักษรแทน นะครับอ่ะนะครับ F คือสิบห้า F คือสิบห้านะครับ อ่ะ ฝั่งที่อยู่ขวามือสุดนะครับให้เป็นศูนย์นะครับกลางศูนย์ นะครับเหมือนเดิมนะครับบวกฐานสิบหก ก็คูณสิบหก หนึ่งคูณสิบหก สิบห้าคูณสิบหก หรือ F คูณสิบหกนั่นเองนะครับ ฝั่งขวามือเป็นศูนย์เนี่ยศูนย์ สิบหกลังศูนย์ สิบหกลังหนึ่ง สิบหกลังสอง นะครับจากนั้นคุณก็ทำการ กำลังก่อน สิบหกกำลังศูนย์เท่ากับ หนึ่ง นะครับสิบหกเนี่ยนะครับกำลังศูนย์เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง แล้วคุณก็เอาหนึ่งเนี่ยครับคูณสิบห้า สิบห้าคูณหนึ่งเท่ากับ สิบห้าตรงไหมตรงนะครับ อันนี้เป็นสิบห้าอันนี้เป็นสิบหกนะครับกำลังหนึ่ง สิบหกกำลังหนึ่งเท่ากับสิบหกก็คือสิบหกตัวเดียว นะครับสิบหกคูณสิบห้าเท่ากับสองร้อยสี่สิบ นะสิบหกคูณสิบห้า กับสองร้อยสี่สิบ อันนี้เป็นสิบหกกำลังสองก็คือสิบหกคูณกันสองครั้งสิบหกคูณสิบหกกลายเป็น สองร้อย ห้าสิบหก ถูกต้องไหมสิบหกคูณสิบหกเป็นสองร้อยห้าสิบหก สองร้อยสิบหกคูณอะไรครับคูณหนึ่ง ก็กลายเป็นสองร้อยห้าสิบหก แล้วก็เลขหมดสามหลักนะครับเนี่ยเอามาบวกกันหรือรวมกัน ก็กลายเป็น ห้าร้อยสิบสอง นะครับ นี่เลขบวกกันนะว่าอะไร ห้าหนึ่งสอง แสดงว่าการแปลงเลขฐานจากฐานสิบหกเนี่ย เป็นฐานสิบ นะครับก็กลายเป็นห้าหนึ่งสองฐานสิบ แค่นั้นเอง ไม่ยากนะบิวเนาะ โอเคถ้าคุณดูวิดีโอนี้ไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวคุณก็พยายามกลับย้อนกลับดูใหม่แล้วกัน นะครับ สำหรับวันนี้ เราเรียนแค่การแปลเลขฐานแค่นี้ก็พอเนาะ สำหรับฐาน ฐานสองนะครับเป็นฐานสิบ ฐาน แปดเป็นฐานสิบ นะครับและฐาน สิบหกเป็นฐานสิบ นะครับแค่นั้นอองแค่นั้นพอนะครับก็คือการเลขฐานสิบนั่นเอง ที่เหลือนะครับเดี๋ยวเอาไว้เรียนอีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เรียนแค่นี้ก็พอนะครับไม่ต้องเรียนเยอะ เพราะว่าการสอบครั้งที่แล้วคุณ สอบได้แค่สี่คะแนนเองเต็มสิบสองคะแนนถือว่าคุณ ทำไม่ค่อยได้เลยนะครับ ครั้งนี้คุณลองปรับปรุงตัวใหม่แล้วกันเนาะ ลองอ่านเยอะๆนะครับแล้วก็ฟังวิดีโอครูพูดเยอะๆนะครับไม่เข้าใจทักถามส่วนตัวได้ นะครับ โอเคนะครับ โอเคเจอกันนะครับสัปดาห์หน้า แค่นี้แหละครับ